ครับสวัสดีท่านผู้ชมตอนนี้ก็ ถือว่าเป็นมื้อสุดท้ายอยู่ที่บางกอกที่เราจะ ได้ไปท่องไปเที่ยว แล้วก็คลิปของมื้อสุดท้ายนี่สิพาท่านผู้ชม ไปหลายจุดหลายบ่อนด้วยกันบ่ว่าจะเป็นทาง MRT บ่ว่าจะเป็นทาง BTS หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่ สำคัญสำคัญเราก็จะไปเช่นเดียวกันถ้าหากพอมีเวลาเอาโอเคเราสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศนำกันก็ถือว่าเป็น เป็นครั้งทำอิฐคือกันที่ว่าจะได้ไปเที่ยวอยู่ที่ อ่าสถานที่ดังกล่าวแห่งนั้นโอเคเข้าไปกัน โอเคนี่น่าจะแม่น ลงมาทาง MRT ครับ
ตอนนี้ถือว่าเราก็มีแผน ที่จะไปเที่ยวอยู่ที่ทะเลบางแสนนำตื่มท่านผู้ชม
อ่า อันนี้แม่นเฮ็ด ตาม ที่ทางท่านผู้ชมส่ง คอมเมนต์เข้ามาหลายๆทางด้วยกัน ว่าอยากให้มา แอดมินมาลองขี่ MRT เบิ่งว่าเป็นจั่งใดก็อยากลองคือกันเพราะว่า สิ่งที่ใหม่ๆเกิดขึ้นแอดมินก็อยากลองคือกัน และก็มีความดีใจนำบ่ว่าจะอยู่ไสก็อย่าดีใจนำหมด คือกันกับอยู่ประเทศลาวเมื่อกี้ที่ว่ามีรถไฟ เกิดขึ้นใหม่แพลตฟอร์มรถไฟลาวจีน ก็มีความภูมิใจก็เลย มักฮักในการนำเสนอเรื่องรถไฟ ก็เลยอยากให้ ท่านผู้ชมเข้าใจว่า ในการนำเสนออันนั้นแม่นเป็นสิ่งที่ภูมิใจหลายกว่า คือกันกับบางคนเว้าว่าอวดมันบ่แม่นอวดมันเป็นการสิ่งที่ภูมิใจ น่าจะแม่นนี่
ถ้าหากรถไฟความไวสูงของไทยสร้างสำเร็จ เราก็จะไปเชื่อมจอดกันอยู่ที่เวียงจันทน์หนองคาย ก็จะเป็นจุดดีให้แก่การคมนาคม ขนส่งให้ และก็เป็นจุดดีให้ประชาชนทั้งสองชาติพร้อมท่านผู้ชม ลาวไทยเราก็รักแพงกัน
เป็นไป ตอนนี้เราก็ ซอกหา MRT แต่ว่า เราบ่รู้เนาะมันก็ต้องได้ซอกยากหน่อยหนึ่งว่าไปขึ้นทางไหน อ่ะโอเค
อ่าตอนนี้เราก็ เรียงคิวเพื่อว่าจะไปซื้อ บัตร ซื้อปี้หรือว่าซื้อตั๋วหั้นล่ะท่านผู้ชม เพื่อว่าเอาเหรียญ ไปขี่ MRT
ตอนนี้เราก็ได้เหรียญตัวนี้เหรียญตัวนี้จะเป็นคล้ายๆคือกันกับการ์ดของ BTS แต่ว่ามันจะต่างกันจะเป็น เหรียญวงกลมน้อยๆอ่าตอนนี้เราก็ สิได้ขี่ คือกันกับท่านผู้ชมบอก รอท่ามาแป๊บหนึ่ง ก็ได้ขี่แล้ว MRT ตอนนี้เราสิไปลงอยู่แถวบางซื่อ แถวเขตแล้วก็จะไปเปลี่ยน
โอ้บ่แม่น เราบอกเราลงกำแพงเพชร
กำแพงเพชรเนาะ อ่าคนเต็ม
Airport Rail Link ได้ที่สถานีนี้ Next station Phetchaburi. Passengers can connect to the Airport Rail Link at this station.
ตอนตอนนี้เราก็ มีนัด กับคนคนงาม คนคนสวย
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ใจดีหลายใจดีมากมาก
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
หรือว่า
ผู้โดยสารต้องสวมหน้ากากอย่างถูกต้องตลอดเวลา
นางเอกก็จะพาไปเที่ยว
ไม่นำไว้ใต้คาง
เธอก็จะพาไปเที่ยว
เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล งดการ
ทะเลบางแสน
สถานีเพชรบุรี เพชรบุรี โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ Phetchaburi Station. Please mind the gap between train and platform.
Next station พระราม nine.
อ่า มาเฮ็ดตามคำแนะนำได้เด้อ
ผู้โดยสารโปรดทราบ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ผู้โดยสารต้องสวมหน้ากากอย่างถูกต้องตลอดเวลา ไม่นำไว้ใต้คาง เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล งดการพูดคุย ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจล และสแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะ เมื่อเข้าออกขบวนรถไฟฟ้า หากพบเห็นผู้ไม่สวมหน้ากาก โปรดแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที ขอบคุณครับ
สถานีพระรามเก้า พระรามเก้า โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ พระราม nine Station. Please mind the gap between train and platform. สถานีต่อไป สถานีศูนย์วัฒนธรรม Between train and platform.
เจ้าคิดเห็นขี่รถ MRT นี่ คิดเห็นตอนไปเที่ยวประเทศสิงคโปร์ท่านผู้ชม คือว่าอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์เองนี่ก็ผู้คนหลายหลาย ที่ว่าเหลียวแท้เบิ่งอยู่เทิงบ่อนแถวเทิงถนอกถนนแท้ คนบ่หลายเท่ากันกับอยู่ที่ชั้นใต้ดินบ่อน MRT หรือว่ารถไฟหั้นน่ะท่านผู้ชม ก็ถือว่าเป็นอีกประสบการณ์หนึ่ง แล้วก็ตอนนี้ถือว่าอยู่ที่กรุงเทพมหานครก็เป็นรถไฟที่ค่อนข้างมีหลายเส้นหลายสาย อยู่ทางมีทางเลือกไปท่านผู้ชม เมื่อยขี่ BTS เราก็ขี่ MRT
สถานีต่อไป
อันนี้ก็เป็นความสะดวกให้
สถานีห้วยขวาง
ชีวิตคนในเมืองกรุง
Next station ห้วยขวาง
ในตัวเมืองใหญ่ เพราะว่าเมืองกรุงเองนี่ก็ถือว่ารถติดพอสมควรเดะท่านผู้ชม ฉะนั้นทางเลือกหนึ่งก็คือใช้รถไฟนี่จะสะดวกสบาย
ผู้โดยสารโปรดทราบ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายตื่มอีก
ผู้โดยสารต้องสวมหน้ากากอย่างถูกต้องตลอดเวลา
ขอแสดงความยินดีนำ พี่น้องคนไทยทุกคน
ไม่นำไว้ใต้คาง
โดยเฉพาะแม่น
เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล
ชาวกรุงเทพ
งดการพูดคุย
ที่ว่า ได้ใช้รถไฟฟ้า
ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจล
ชั้นใต้ดิน
และสแกน คิวอาร์โค้ด
หรือว่า BTS เป็นประจำ
ไทยชนะเมื่อเข้าออกขบวนรถไฟ ฟ้า หากพบเห็นผู้ไม่สวมหน้ากาก โปรดแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที ขอบคุณครับ
Train and platform.
เอาขอแสดงความยินดีกับพี่น้องคนไทยเด้อที่ว่าได้มีรถไฟ MRT เป็นทางเลือกหนึ่งที่ว่าสะดวกสบายหลายชีวิตคนในตัวเมืองใหญ่ และก็อีกจุดดีจุดหนึ่งก็คือจะลดทอนการเฮ็ดให้
สถานีต่อไป
รถติด
สถานีลาดพร้าว
หลายไปกว่านี้ถ้าหากว่าบ่มี
Next station ลาดพร้าว
แต่ว่าตอนนี้มี MRT ก็จะคอยระบายบ่ให้มันติดหลายกว่าเก่าหั้นน่ะท่านผู้ชม เป็นจุดดีหลาย
ผู้โดยสารโปรดทราบ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ผู้โดยสารต้องสวมหน้ากากอย่างถูกต้องตลอดเวลา ไม่นำไว้ใต้คาง เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล งดการพูดคุย ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจล และสแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะ เมื่อเข้าออกขบวนรถไฟฟ้า หากพบเห็นผู้ไม่สวมหน้ากาก โปรดแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที ขอบคุณครับ
สถานีลาดพร้าว ลาดพร้าว โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ลาดพร้าว Station. Please mind the gap between train and platform.
สถานีต่อไป สถานีพหลโยธิน
อ่าตอนนี้เราก็ ลงอยู่ที่กำแพงเพชร ก็ยืนมาไกลเติบยืนมาแต่พุ่นแต่ทางอโศก ก็เห็นได้ว่าการสปีดของ รถไฟ อาร์ เอ็ม ที ก็ค่อนข้างว่าไว ตามความคิดของส่วนตัวบ่ว่าสิถือหรือผิดท่านผู้ชมน่าจะแม่นออกแบบมาเฉพาะในซิตี้เฉพาะในตัวเมืองเพราะว่าการออกตัวรถนี่มันจะไว และก็ ไวทันใจดีหั้นนะ ประมาณนั้น โอเคก็ คือก็เห็นน่ะเนาะก็ได้ฮู้แล้วก็โดยส่วนใหญ่ก็ เป็นประเภทที่แล่นอยู่ในตัวเมืองระบบการบ่อนบ่อนนั่งก็มีน้อยส่วนใหญ่ก็ยืนเอาเพราะว่า เวลาลง มันจึงไวอันนี้ตามความคิดเห็นเด้อถูกหรือผิดก็ต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ด้วย ถือว่าก็สะดวกสบายอีกทางหนึ่งให้เราเลือกขี่ บี อาร์ ที ก็มีแล้วก็ MRT ก็มีก็ถือว่าเออสุดยอดได้แล้ว มีแต่ว่าต่อไปก็รถไฟระหว่างประเทศ คันเข้ากันได้นี่ก็สิสะดวกสบายหลายเนาะ
มาไหม ตอนออก
ตอนออกเราก็มีแต่ตอนออก เอ๊ะ ก็ ทำอิฐก็ ก็น่าจะงงๆ บัดตอนต่อไปก็
ตลาดอันใดบ่อยากไปรีวิวตลาด
บัดตอนบัดตอนต่อไปก็คือสิง่ายขึ้น กำแพงเพชรขึ้นไปเทิง ก็คล้ายๆคืออยู่ที่สิงคโปร์ สำหรับ MRT ตัวอยู่สิงคโปร์ก็ เป็นรถไฟค่อนข้างว่าไวอยู่ใต้ดินคือกัน ทางออกกำแพงเพชรสอง
มันออกไปทางใดบัดนี้ทางออกหนึ่งอันนี้
ลูกศรเลย เอ๊ะกำแพงเพชรสอง อ่ะคือว่าตอนนี้เราก็ ออกจาก ขึ้นมาจากชั้นใต้ดินว่าซั่นซะ
อ่าทีเรียบร้อย
เพราะว่า MRT นี่จะอยู่ชั้นใต้ดินเราก็ได้ออกมาทางนี้
อันนี้คือเลยแล้วใช่ไหม ไม่เป็นไร มีมีมีหลายยี่ห้อ เหรอ แนะนำแนะนำหน่อยดิ เหรอ แต่ที่ลาว popular มากเลยนะ เด็กๆชอบ ก็ไม่มีแต่ว่าเขาจะมีคนรับหิ้วไง อืม จากกรุงเทพเลยนะ จริง อร่อยสิ ซื้อวันนั้นอ่าได้วันวันถัดมา เขาขึ้นหิ้วแม่ค้าที่ ลาวอ่ะ เขา หนองคายเหรอต้องข้ามด่านไปนะมีน หนองคายไปยังไงไปเครื่องบินเหรอ ส่วนมากจะลงอุดรนะ ทัวร์น่าจะนานมากแล้วล่ะ สิ
อ๋อตอนนี้เราก็มาฮอดที่ทะเลบางแสนนะท่านผู้ชม สวยแล้วฝนกำลังจะตก จนแนวนี้มีแต่เราจะไปซอก กินอาหาร ทะเลจะดีกว่าฝนจะตกบ่ได้ลงดินนำทะเลดอกท่านผู้ชมเอ้ยฝนกำลังมืดกำลังมาแล้วนี่ ตอนในช่วงนี้นะท่านผู้ชมคน มักนิยมมากินปลาหมึกกรีซ ถือว่าเป็นที่นิยมเลยล่ะในตอนนี้ ปลาหมึกกรีซ
เขาก็มีนะอย่างเงี้ย มีไหม
น่าจะมีแหละเขาอยู่เกาะไง fifty บาท one hundred บาท มีนอันนี้อะไร
จ้ะ
อันนี้คืออะไร
อันนี้ข้าวหลาม
อ๋อ
ข้าวหลาม แต่ cannot translate นะ English
Bro, come to see this. I think you don't have this in Fiji. It's a sticky rice.
In Thai call ข้าวหลาม
Sticky rice. Sticky rice.
Sticky and เผือกใช้อะไรอ่ะเผือก เผือก
Don't know.
เผือก
This the bigger one. ไม่ไม่ไม่มีนอิ่มมาก
เจ้า ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดปลาชลบุรี
ไม่ไหวอ่ะ คือวันนี้มื้อเย็นไม่รู้ว่าจะทานได้ไหม
สำหรับชลบุรีนี่ท่านผู้ชมก็อยู่ใกล้ๆกับบางแสน แถวทะเลบางแสนใกล้ๆกัน ถือว่าอันนี้แม่นเป็นตลาดปลา แต่ว่าก็มีขายหลายหลายอย่างบ่ว่าจะเป็นปลาบ่ว่าจะเป็นหอยคือท่านผู้ชมเห็นนี่ ก็ราคามีร้อยห้าสิบบาท สองร้อยบาท ก็อิงตาม อิงตามเกรดของอาหารนั่นล่ะท่านผู้ชม สะออนเนาะเพิ่นมีทะเล โอ้ เสียดายสุดๆเลยท่านผู้ชมมาเที่ยวทะเล แต่ฝนผัดตกบ่ได้เที่ยวทะเลซ้ำ เอาโอกาสหน้าท่านผู้ชม ขอบใจหลายที่ติดตามรับชม ขอบใจที่ท่านติดตามรับชม ขอบใจที่ท่านกด Subscribe YouTube ขอบใจที่ท่านกดติดตาม Facebook Page KINOY Channel.